สวัสดีครับท่านวุฒิจะพาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ วันนี้ ก็บรรยากาศก็แดดออกอยู่นะครับ แต่ก็อากาศดีครับผีเสื้อ บินนะครับ เย็นสบาย แต่ว่าก่อนเข้าก็คงจะมีค่าบริการนะครับกำลังรอคิว อัตราค่าบริการก็จะตามนี้เลยนะคนไทยนะครับ ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาทนะครับ เด็ก สิบ บาท ต่างชาติ ผู้ใหญ่ ร้อย บาทนะครับ ต่างชาติเด็กก็ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะมี ที่เก็บอยู่มุมนู้นนะครับผม เนี่ยเราค่อยเก็บ ที่นี่ต้องมาลงทะเบียน ลงชื่อด้วยไหมครับ
ไม่เซ็นชื่อค่ะ
เซ็นชื่อ
ผู้ใหญ่เซ็นนะคะ
ผู้ใหญ่เซ็นนะครับ ไอ้เบอร์โทรฉุกเฉินเพิ่นมีนะครับ เบอร์โทรฉุกเฉินด้วย เบอร์โทรฉุกเฉินก็มี
เซ็นตรงไหนคะ
มีตั้งแต่หัวหน้าแล้วก็ที่ทำการนะครับ โรงพยาบาลกู้ภัยอบต เกิดอุบัติเหตุตรงนั้น ได้ครับ เราจะขับรถจากปากทางอุทยานขึ้นมาประมาณ สี่ห้า กิโลเนี่ยครับ เขาบอกห้ากิโลแต่ผมคิดว่าไม่ถึงนะฮะ ประมาณสักสี่กิโลนะครับ สามสี่กิโล เนี่ยเราขึ้นมาทางนี้เราก็จะ มี เขาเรียกอะไรนะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำมีห้องปฐมพยาบาล มีอะไรหลายอย่างนะครับ ก่อนอื่นต้องรู้ว่าเขาห้ามอะไรนะครับ หนึ่งห้ามจอด ในสนามหญ้า สองห้ามล่าสัตว์นะครับ ห้ามส่งเสียงดัง แล้วก็ห้ามเอาแอลกอฮอล์เครื่องดื่มเข้ามา ห้ามนำสัตว์เลี้ยงต่างถิ่นเข้ามานะครับ แล้วก็ห้ามบินโดรนนะครับผม สำหรับใครที่จะเที่ยวถ้ำนะครับ เขาบอก หนึ่งต้องมีไฟฉายนะครับ เตรียมไฟฉาย แบตเตอรี่สำรอง การแต่งกายต้องมีหมวกกันกระแทก แผนที่เข็มทิศ ห้ามเข้าถ้ำก่อนได้รับอนุญาตนะครับผม เพราะภายในอาจมีสัตว์พิษ สำหรับใครที่จะ เที่ยวน้ำตกนะ ศึกษาข้อมูลด้วยให้ดีนะครับ ทางลงลาดชัน เล่นน้ำเฉพาะจุดที่ได้รับอนุญาต แล้วก็ ท้องน้ำตื้นและมีก้อนหินมาก โปรดระวังห้ามกระโดดนะครับ เตรียมพร้อมให้ดีสำหรับคนที่จะเล่นน้ำ แล้วขึ้นมาตรงนี้เขามีอะไรบ้าง ก็มีถ้ำพญานาคราชนะครับ ก็มีถ้ำเกล็ดแก้ว ถ้ำภูตะหลอ ถ้ำผาพวง ถ้ำ ลายแทง และถ้ำค้างคาว มีถ้ำค้างคาวอีกแล้ว ก็จะมีอาหารบริการนักท่องเที่ยวอยู่บ้างนะครับ ห้องสุขา สำหรับใครที่จะกางเต็นท์ก็น่าจะได้อยู่นะ ว่ามองไปข้างหน้าเห็นเขามีกางเต็นท์ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขาใช่ลานกางเต็นท์ไหมนะครับ ตรงนี้วิวตรงนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ สวยใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะฮะ ถามว่าโอเคไหมนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็ได้อยู่ ล็อกแล้วมีก็มีห้องประชุม ก็ได้นะครับวิวสวยดี ทางเต็นท์ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ก็คงน่าจะได้นะ เพราะมีเต็นท์เพิ่นกางไว้ รองรับลูกค้านักท่องเที่ยวอยู่ ส่วนเต็นท์ที่กางไว้ก็คิดว่านักท่องเที่ยวก็คงจะกางไว้แล้วก็คงจะไป เที่ยวตามถ้ำแล้วค่อยกลับมานะคิดว่า กลางคืนน่าจะสวยนะครับวิวดี เนี่ยช่วงนี้แดดร้อนอยู่เขาก็คงจะไม่กางกันนะครับ เขาก็คิดว่าน่าจะ นั่นนะฮะ กลางคืนสวยน่าจะปลอดภัยดีครับผมเงียบสงบสงัด ปลอดภัยดีด้วยนะครับผม ก็จะมีเนี่ยร้านค้านะครับสวัสดิการร้านค้าสหกรณ์ เครื่องดื่มอะไรก็จะอาจจะมีจำหน่ายบ้างนิดหน่อยนะคิดว่าอาจจะคงไม่เยอะ จะให้ดีใครจะขึ้นมาเที่ยวก็ควรจะเตรียมนะครับ เตรียมเสบียงเตรียมอาหารมาด้วยก็ดีนะฮะ ส่วนบ้านพักก็น่าจะมีบริการอยู่แต่ คงจะน้อย ฝากไว้สำหรับวิวสวยๆนะครับวิวสวยๆงามๆสำหรับอุทยานแห่งชาติภูผาม่านครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ